คนขาซัมแฮก นะคะ เราขึ้นมาตอนแปดโมงเช้านะ ตอนนี้ก็ เก้าโมงเช้าพอดีเลยนะคะ โอ้ยแตงโม
อ่ะถ่ายถ่ายแตงโม
อันนี้จะใช่ไหมคะ จุดนี้ก็จะมี เอ่อ ร้านค้านะคะให้บริการ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ G Swiss นะคะได้พาทุกคนมาที่ ภูกระดึงจังหวัดเลยนะคะ วันนี้เราจะมาเดินภูกระดึงนะคะ ครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ จะพาทุกคนมา พิชิตอุทยานแห่งชาติ ภูกระดึงนะคะ เมื่อกี้เป็นจุด จุดที่ทุกคนต้องมาเช็คอินนะคะ คือมาลงทะเบียน เพื่อที่จะ ขึ้นไปยังเอ่อ ภูกระดึงนะคะ แล้วตรงด้านล่างตรงนู้นนะคะ ก็จะเป็นจุด ลูกหาบนะ หากใครมีของสัมภาระนะคะ เยอะๆนะคะ ก็ ให้ไปจุดนั้นได้นะคะเนี่ย จุดบริการตรงนั้นนะคะ เป็นจุดบริการ นักท่องเที่ยวนะคะสำหรับลูกหาบนั่นเองนะคะ ป่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราจะเข้าไปยังจุดเช็คอินนะคะ แล้วก็ได้ ticket นะคะ ค่าเข้าอุทยานนะคะ ประมาณคนละสี่สิบบาทนะคะ หากใครมีรถยนต์นะคะ ก็เสียค่าบริการสามสิบ
เปรมเปรมบัตร ครับพี่เปรมไปก่อนเลยลูก
เออ
ครับ บัตรค่าธรรมเนียมกี่คนครับ รถนะครับ อันนี้สอง อันนั้นเท่าไหร่
อันนี้
คนละ
สาม
คนละชุด คนละชุด
ค่ะคนละชุด
อันนี้ไม่ใช่ บัตรนี้บัตรรถอารมณ์ทะเบียนแล้วครับหนึ่งคน
ค่ะอันนี้คือจุดแรกนะคะ เข้า ลงทะเบียนก่อนขึ้นภูกระดึงนะคะ ทุกคนเนี่ย ก็เข้าอุทยานประมาณสี่สิบ นะคะต่อคน ขอบคุณค่ะ
ไว้ละในกระเป๋าไปละไม่ต้องละไม่ต้อง
ไป
ไม่ต้องแล้วอยู่ในกระเป๋า ครับเป็นมัน
ตอนนี้เราก็เดินผ่านเข้ามายัง อุทยานแห่งชาติภูกระดึงค่ะ ตรงนี้ก็ ป่าทุกคน ลูกทัวร์ของดิฉัน ไปหลังแปนะคะ ประมาณ ห้าจุดห้า กิโลเมตรนะ เรารักภูกระดึง อุ๊ย เออ เอาไม้สักอันหนึ่งนะคะ นี่คือจุดบริการไม้ เดินเขานะคะทุกคน
ลูกไม้มันจะเสียบฉัน เดี๋ยวกันนะคะ พี่โกได้ยัง เนี่ย เบาดี เออไม่เป็นไรเอ้าไม่เอาละ
นี่คือจุด เริ่มต้นการเดินเขาอย่างแท้ทรูนะคะทุกคนค่ะ
บอกว่าเอาตรงนี้ดีกว่า
ด้านหลังนะคะ ก็จะเจอพี่ลูกหาบนะ เก่งกันมากเลยอ่ะ แบกกันเป็นแบบ สามสิบห้าสิบโลได้อ่ะ ทุกคนดูดิ ห้าสิบหกสิบโลอ่ะ เก่งมาก พี่ลูกหาบเก่งมากค่ะ อยากให้ทุกคนเห็นค่ะ คนขึ้นเขาภูกระดึง เยอะมากทุกคนดูสิ คลิปนี้ถ่ายเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ คนขึ้นเขาด้วยทุกคน คนขึ้นเขาเยอะมาก ตอนนี้นะคะเราก็ได้มาถึงจุดแรกค่ะ ทุกคนค่ะ ซำแฮกนะคะ เราขึ้นมาตอน แปดโมงเช้านะ ตอนนี้ก็ เก้าโมงเช้าพอดีเลยนะคะ หนึ่งชั่วโมงนะคะ จากจุดเช็คอินมาถึงซำแฮกประมาณหนึ่งชั่วโมง ด้านหลังจะมีร้านค้านะคะ ให้ทุกคนแวะทานดื่มน้ำ มีอาหารขายค่ะ โอ้ย แตงโม
อ่ะถ่ายถ่ายแตงโม
อันนี้จะใช่ไหมคะอืม จัน โอ้โห แตงโมอร่อยมากทุกคน
ชื่นใจ
ตอนนี้คือเรามาถึงจุดซำแฮกนะ จุดแรก แตง แตงโมที่ภูกระดึงอร่อยมาก ชิ้นละสิบบาทนะคะ
หืม
ขึ้นแล้วเหรอ
อะไรวะ
ชิ้นละสิบห้าบาทเธอขึ้น ขึ้นห้าบาท
คนมาเยอะ
อืม โอเคครับทุกคน ตอนนี้คือแตงโมเปลี่ยนเป็นชิ้นละสิบห้าบาทแล้วนะ ไม่ใช่สิบบาทแล้วนะ นี่คือจุดชมวิวจุดแรกนะคะ ของซำแฮกนะคะ วิวสวยมากทุกคนนี่คือจุดชมวิวซำแฮกนะคะ สวยมากทุกคน จุดแรกก็ประทับใจค่ะ โอ้โห เดินภูกระดึงนะคะ ทุกคนไม่ต้องกลัวอดเลยค่ะ สองข้างทางเต็มไปด้วยร้านอาหารนะ เออ มีทุกอย่างดูสิ มี Coffee and Tea นะคะ ร้านคา souvenir ขายของทั่วไป
ของฝาก
เออ ร้านของฝากนะคะ จากภูกระดึงนะคะ สวยสวยสวย พี่ลูกหาบแข็งแรงมากทุกคน ดูสิ พี่ลูกหาบเป็นคนแข็งแรง แบกกันคนละร้อยโลอ่ะเธอ ตอนนี้เรามาถึงซัมบอนกันแล้วนะคะ จากซัมแฮกมาซัมบอนนะคะ เดินสบายค่ะเพราะเป็นที่แบบ เป็นที่ราบซะส่วนใหญ่นะคะ จะไม่เหนื่อยมากก็ ทำให้เรา ประหยัดพลังงานไปได้เยอะค่ะ
แต่หลังจากนี้
เนี่ยค่ะทางจากซัมแฮกมาซัมบอนนะจะเป็นทางลาดนะทุกคน
ชันละ
การเดินคือแบบประหยัดพลังงานได้เยอะมาก โอเคค่ะทุกคนจากซัมบอน มาถึงซัมกกกอกนะคะ ไม่ไกลค่ะ เดินมาประมาณ สิบกว่านาทีถึงนะคะทุกคน หากใครต้องการพัก ดื่มพักทานอะไรให้ ขอแนะนำให้พักที่ซัมแฮกนะ เพราะว่าซัมบอนกับซัมกกกอกไม่มีของขายนะทุกคนนะ
มาแล้วแหละสองแม่ลูกอ่ะ เห็นอยู่
ไปค่ะทุกคนค่ะ เรามาถึงซัมกอซางแล้วค่ะซัมกอซางจะมี จุดให้บริการนักท่องเที่ยวนะคะ อาหารเครื่องดื่มร้านอาหารนะคะ ซัมกอซางนะทุกคน ซึ่งสองซัมที่ผ่านมาจะไม่มี ร้านอาหารนะคะ เพราะมันเป็นเป็นช่วงแบบสั้นๆเองนะคะ เนี่ย ซัมกอซางนะคะ นี่นะคะเขาบอกว่าแตงโมที่อร่อยที่สุดก็คือแตงโมที่ ภูกระดึงนะคะ คนเยอะมาก ทุกคนเราจะแวะหาแตงโมกินกันนะคะน้อยไปทางนี้ดีกว่า มาร้านนี้กันมีไอศครีมด้วยนะ มีลูกชิ้นทอดด้วย นะคะ อุ้ยมีลูกชิ้นทอดด้วยนะคะ แล้วก็แตงโม มี ผ้าเย็นไอศครีมนะคะ ไข่ทรงเครื่องหนึ่งฟองสิบบาทนะ นี่เป็นจุดพัก
เฮ้ยมีไอติม
โอ้ไอติมน่ากินจังเลยอ่ะ ไอติมโบราณเหรอ ตัวนั้นมีไอติมโบราณด้วย สามชิ้นค่ะ
เฮ้ยเอาให้สองคนนั้นด้วยดิ
เออ แตงโมห้าชิ้นค่ะ
พี่โตเอาอยู่
มาอย่าง
นั่นแหละ
โอ้นู่นน่ะมา มาละ มาละ
นี่ไง
เป็นแตงโมที่อร่อยที่สุดที่เท่าที่เคยกินมา ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็ได้มาถึง พรานพรานพรานแปรนะคะ พรานพานแปรนะคะ เออ แล้วก็เดินขึ้นไปต่อเรื่อยๆค่ะทุกคน เราได้มาถึงครึ่งทางแล้วล่ะใช่ไหม โอเคค่ะทุกคนเราใกล้จะถึงซำกกว่าแล้วนะคะ จุดนี้ก็จะมี เอ่อ ร้านค้านะคะให้บริการ สำหรับเอ่อนักท่องเที่ยวนะคะ เหมือนรถสไตล์รถแห่งานกฐิน เพลงพี่เดินตามพี่เขานะคะ เพลงมันมาก เพลงอ่านแล้วละม้วนมวน ซำกกว่านะคะ ตอนนี้ความสูงที่ แปดร้อยเจ็ด เมตรนะคะ เหนือระดับน้ำทะเลนะ ซำต่อไปคือซำกกไผ่นะคะ อีก สี่ร้อยหกสิบ เมตรเนาะ ไปถึงหลังแปรประมาณ สองพันห้าร้อยสิบ เมตร สองกิโลครึ่ง ถึงหลังแปรนะคะ ซำกกว่าซำกกว่า ไม่ต้องห่วงว่าจะไม่มีอะไรกินนะคะ มี ของขายแทบจะทุกทุกซ้ำเลย เป็นไงบ้างคะ เพื่อนสู้ตาย
โอเคค่ะ สู้
พี่น้อยมาสามรอบแล้วนะคะ ส่วนพี่มาเปิดโลกค่ะครั้งแรก ประทับใจค่ะ รู้สึกประทับใจนะคะ ตอนนี้เราก็ได้มาถึงซำกกไผ่แล้วนะคะ ต่อไปก็ซำกกโดนเนาะ สามร้อยเมตร โอเค ไม่ไกลมาก อากาศวันนี้ถือว่าไม่ไม่ร้อนมากนะคะ เดินได้สบาย อากาศถือว่าเดินได้สบายค่ะทุกคน พี่เดินได้ทุกคนก็ต้องเดินได้ค่ะ ดูเพื่อนร่วมทางเยอะมาก ไม่ต้องกลัวเหงานะคะทุกคน
พี่โตอ่ะ
อ๋อ ตอนนี้เราเดินมาถึงซำกกโดนแล้วนะคะทุกคน เราจะเห็นธงชาติไทยปลิวไสวอยู่ข้างบนนะคะ ไป ซำกกโดนซำกกโดน
เย็นสบาย
อากาศเย็นสบายมากทุกคน อากาศคือแบบเย็นสบายมากๆค่ะ
เราไม่ได้ถ่ายคู่คู่
ซำกกโดนนะคะ ตรงนั้นก็จะเป็น บ้านพัก เจ้าหน้าที่ อุทยานนะคะ ซำกกโดน อืม ซำแคร่อีก ประมาณครึ่งกิโลเนาะ สี่ร้อยห้าสิบ เมตรนะคะ ไปหลังแปประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เมตร โอเค ก็ถือว่าเราใกล้ถึงแล้วค่ะทุกคน ตัวนี้จะเป็นจุด information นะคะสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ สอบถามได้แต่ไม่มีคนอยู่ ไป เปิดประสบการณ์ครั้งแรกของพี่นะคะ กับการเดินเขา ภูกระดึงนะ ก็ถือว่าโอเค เหนื่อยเอาการอยู่นะคะ แต่ก็ ก็เดินได้ อืม สำหรับคนชอบเดินป่าเดินเขาอะคือเดินได้สบายเลยแหละสำหรับภูกระดึงอะ อือฮึ ซำโบกโดนนะคะ มี ร้านค้าร้านอาหารนะคะ บริการ นักท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็พี่ลูกหาบเขาก็จะมีจุดพัก ตรงนี้ อุ้ยเพลงมันมากค่ะ โอ้มีบริการให้ บริการให้คนนอนด้วยนะ ตอนนี้นะคะ เราก็ได้มาถึงซำแคร่แล้วนะคะทุกคน ก็เป็นจุด อีกจุดหนึ่งให้บริการสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ ก็จะมีร้านค้าค่ะ เออ ไข่ปิ้ง แตงโมไหมคะ แตงโมคนละชิ้นไหมคะ ซำแคร่นะคะ ต่อไปก็คือหลังแป จากจุดนี้นะคะ ก็จะยาวไปเลยค่ะทุกคน ก็จะเดินกันไปยาวๆเลยนะคะ จนไปถึงหลังแปนะ สวยเดินกินลมชมวิวกันไปค่ะทุกคน ก็ไม่เหนื่อยนะ เดินมาเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบค่ะ เดินไปเรื่อยๆ ก้าวทีละก้าวนะคะ ตรงนี้สวยมาก มีสะพานไม้ให้ด้วย แต่เสียดายไม่มีน้ำแล้วเนาะ จุดนี้สวยมากเลยค่ะทุกคนเป็นโขด เป็นโขดหิน ใหญ่ๆเลยนะ เป็นทางน้ำ อุ๊ยเจอตัวอะไรอ่ะ มันคือตัวอะไรคะเนี่ย น้องคือตัวอะไรคะ ทุกคนเรามาถึง จุดสุดท้ายแล้วค่ะ
บันไดสุดท้าย
เอ่อบันไดสวรรค์บันไดสุดท้ายแล้วนะคะ
ขึ้นไปเรื่อยๆหลัง
นี่คือบันไดสุดท้ายก่อนที่จะไปถึงหลังแปนะ เนี่ยค่ะ เป็นจุดที่ชันมากๆค่ะทุกคนดูดิ คือจากเอ่อซำแคร่เนาะ ที่จะไปหลังแปเนี่ยเป็นจุดที่ยากที่สุดแล้วนะคะในการเดิน ขึ้นมาภูกระดึงนะคะ ตรงนี้ค่ะเป็นบันไดสุดท้ายแล้วนะคะที่จะไปหลังแปหลังจากนั้นก็จะเดินสบายแล้วค่ะก็จะเป็นทางราบนะคะที่เราจะไปยังจุด พักเต็นท์นะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ถึง ถึงหลังแปแล้วค่ะ
เราใช้เวลากี่กี่ชั่วโมงคะ
ก็ประมาณห้าชั่วโมงครึ่งได้นะคะจาก จุดเช็คอินข้างล่างนะคะแล้วก็เดินมาถึงหลังแปตรงนี้นะคะ ทุกคนเราเดินมาถึงหลังแปแล้วฉันจะร้องไห้ โอ้โหตรงนี้ก็จะเป็นสวนสนนะข้างบนเนี่ยตรงหลังแปนะคะจะเป็นสวนสนนะ ในที่สุดนะคะเราก็เดินขึ้นมาจนถึง หลังแปนะคะจากหลังแปเราก็จะเดินไปอีกประมาณสามกิโลกว่าๆ เราถึงแล้วค่ะ จุดเช็คอินครั้งหนึ่ง ในชีวิตนะคะเราคือผู้พิชิต ภูกระดึงนะคะเรามาถึงแล้ว
ไปไปหาเก้าอี้นั่ง
จากหลังแปไป Visitor Center ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวประมาณสามโลครึ่งนะคะโดยประมาณเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็น สวนสนนะคะ ตรงหลังแปเนี่ยมันจะเป็น เป็นที่ราบแล้วนะคะหลังจากนี้ก็เดินต่อนะคะก็ใช้เวลาประมาณ คิดว่าน่าจะไปประมาณชั่วโมงหนึ่งได้จนไปถึงจุดบริการนักท่องเที่ยวนะคะ ตอนนี้เราเดินมาถึง ได้ค่ะ เรามาถึงต้นสนนะคะ ต้นสนเดียวดายค่ะ ต้นสนเดียวดายนะคะ อันนี้คือต้นสนนะคะที่เป็นแลนด์มาร์คของเขานะที่แบบ อยู่กลางถนนเลยนะคะเขาเรียกว่าน้องสนเดียวดาย เราต้องเดินเข้าไป ยังจุดบริการที่พักนะคะ ประมาณอีกสามกิโลเมตรสามกิโลครึ่งนะคะ โอ้ยโอเคค่ะเราเดินมาได้สักพักหนึ่งนะคะ นู่น ต้นสนเดียวดายนะคะเราผ่านจุดต้นสนเดียวดายมาแล้วนะตรงนู้นนะ วันนี้อากาศดีค่ะดีมากๆเลยท้องฟ้าเป็นสีสีฟ้าครามนะคะแล้วก็มีลมโชยเย็นๆตลอดเวลาเนาะ มันทำให้เราไม่ร้อนและมันทำให้เราเดินได้แบบ เดินแบบสบายๆได้เลยอ่ะ อืมแล้วตรงเนี้ย น่าเสียดายนะก็เคยได้ยินข่าวมาเหมือนกันไม่ใช่หรอกไม่เคยได้ยินหรอกก็คือได้เห็นข่าวอะที่ ที่ไฟไหม้ป่าสนตรงเนี้ยเนาะจาก ควันก้นก้นบุหรี่อะ ก็ไม่รู้ว่าใครอะดูดบุหรี่อาจจะแบบทิ้งก้นบุหรี่แล้วก็โยนเข้าไปแล้วก็เกิดไฟไหม้ป่าครั้งใหญ่ ที่ภูกระดึงนะคะ มี ภูกระดึงเนี่ยเขาก็ถือว่าเป็นการเดินเขาที่พิสูจน์รักแท้นะคะถ้าเกิดใครมากับคนรักนะคะก็จะแบบว่า พิสูจน์รักแท้ประมาณนี้ หากรักไม่แท้อาจจะทิ้งกันกลางทางก็ได้เพราะว่าทางขึ้นน่ะ ก็ ก็ถือว่ายากนะ จากเอ่อ ซำแคร่ขึ้นมาหลังแปจุดเนี้ย คิดว่าหนักที่สุดแล้วนะคะเพราะว่ามันชันมากมันต้องเป็นช่วงที่ต้องปีนบันไดด้วยนะ เออมันชันนะจุดเนี้ยเป็นจุดที่ยากสุดๆของการเดินภูกระดึงแล้วนะคะทุกคน เออ เดินมาเจอขี้น้องช้างทุกคน คิดว่าน้องคงจะอยู่ใน ป่าแถวๆนี้แหละ แต่ก็ต้องระวังนะเดินนะเพราะว่าอาจจะเจอช้างป่าได้นะคะเขาก็ให้ระวัง ทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ได้เดินมาถึง
มันคือจมแบบใหม่หน่อย
จุด
จมแบบใหม่ไหม
กลางเต็นท์ของ เขา ของภูกระดึงแล้วนะคะ เนี่ยอ่ะ ฟอกปอดยอดภูกระดึงนะคะ นี่คือจุด บริการนักท่องเที่ยวนะคะจุดกลางเต็นท์นะคะ ในที่สุดเราก็มาถึงแล้วนะคะทุกคนจาก หลังแปมาถึง จุด บริการนักท่องเที่ยวกางเต็นท์นักท่องเที่ยวนะคะก็ประมาณหนึ่งชั่วโมง ระยะทางสามกิโล กับอีกห้าร้อยเมตร สามกิโลครึ่ง โอ้โหแต่ลมเย็นอากาศดีค่ะดูท้องฟ้าเป็นฟ้าค่ะ เมฆเป็นเมฆแดดเป็นแดด และลมแบบ โชยเย็นสบายตลอดทาง อ๋อข้างบนเขาอายุโอ้ยอายุว่ะไม่ใช่ เอ่อ อุณหภูมิอยู่ที่ยี่สิบสี่องศานะคะตอนนี้ อากาศเท่ากับการเปิดแอร์ที่บ้านเลย ยี่สิบสี่องศาเซลเซียส เอา ถึงแล้วค่ะศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะคะ Visitor Center โอ้ย ยี่สิบสามองศา โอ้โหถึงแล้วนะคะ รู้สึกมีความภูมิใจ ที่วางไม้เท้า เราจะเอาคืนน้องนะคะ โอ๊ยโอ๊ย ไปเราจะเดินไปยังจุดกลางเต็นท์กันนะ หากใครจองเต็นท์กับเอ่อ ทางอุทยานนะคะต้องไปติดต่อ ตึกที่ผ่านมาเมื่อกี้นะคะจะเป็นจุดแบบติดต่อที่พักนะแต่เราจองมากับเอ่อพวกร้านค้าค่ะ ในที่สุดก็ทำได้ค่ะทุกคนเรามาถึง
I'm here.
จุด บริการนักท่องเที่ยวแล้ว นะคะเราคือหนึ่งในผู้พิชิต ภูกระดึงนะคะ ดีใจอะทำได้แล้ว อ๋อมีแบบกางเองก็ได้ด้วยนะคะเอาเต็นท์มาเองแล้วก็กางนะคะ แต่ถ้าเป็นเต็นท์สีฟ้าๆตรงเนี้ยเหลืองๆนะคะฟ้าๆเหลืองๆเนี่ยน่าจะเป็นของทางอุทยาน ที่ทิ้งขยะเก๋มากดูสิ ทำได้กิ๊บเก๋มากค่ะ ตอนนี้กำลังจะเดินไปติดต่อรับเต็นท์ที่นอนนะคะ
เอา
มาถูกปะ ใช่ร้านนู้นไหมร้านตรงกลางเนี่ยตรงเนี้ย
ยังว่าเออนี่ดิบุญมีโอชา
เนี่ยบุญมี
นี่ไงพี่โต
ใช่ ไป ร้านบุญมีโอชานะคะ เรามาถึงแล้วโอ้ย มีหมูกระทะนะคะทุกคน ทุกร้านจะมีหมูกระทะหมดเลย นะคะ ตรงนี้ค่ะคือร้าน เอ่อพี่บุญมีโอชานะคะ ที่เรา ติดต่อเต็นท์ไว้ มารับเต็นท์
ห้ามส่งเสียงดังจนเกินควรอันเป็นการรบกวนแก่คน
ตอนนี้มาถึงเต็นท์แล้วนะคะเต็นท์เราก็เรียบร้อยแล้วเอ้าเขายังไม่ปูให้เลยเนี่ย หรือเป็นอย่างนี้
เอา
เขาใครเขามาวางไว้ผู้หญิงเนี่ยเขาเขาคิดว่าเป็นของเขาคิดว่าเต็นท์ของเขาเนี่ย
ไม่ใช่ของเรา
เหรอ
จี้เข้าไปเลยเอากระเป๋าไปเลย
เขามาเอาแล้ว
อัน เหรอ
ห้ามยิงปืน
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ
จุดวัตถุระเบิดหรือดอกไม้เพลิง หกใดๆลงในบริเวณที่ไม่ได้จัดไว้เด็ดขาด
และนี่ก็คือเต็นท์ของเรานะคะ ทุกคนค่ะ
Deposit or leaving of any litter in trash bin.
เอ้า เปิดยังไงอะ
ห้ามนำยาเสพติดทุกชนิดเข้าไปในค่ายพักแรม Narcotic drugs are prohibited. แปดห้ามปิดประกาศ โฆษณา หรือขีดเขียนในที่ต่างๆ
เต็นท์ในราคาหนึ่งสามร้อยบาทต่อคืนนะคะ ก็จะมีแค่นี้ มีหมอนให้ แล้วก็มีผ้าห่ม นะคะ ตอนนี้เราก็ได้เต็นท์นอน มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เต็นท์ที่พี่ อยู่นะคะ ก็เป็นเต็นท์คืนละสามร้อยบาทนะคะ เต็นท์สามร้อยบาทก็จะได้หมอนนะคะ แล้วก็ได้ผ้าห่มหนึ่งผืนเนาะ แล้วก็จะมีผ้า ไม่ใช่ผ้าสิเขาเรียกว่าเป็น ที่นอนบางๆเลยหนึ่งอัน นะคะ โอเคค่ะ ประสบการณ์การนอนเต็นท์ครั้งแรกในชีวิต โอ้โห ขอพักก่อน
อือฮึ
และนี่คืออาหารมื้อแรกบนภูกระดึงนะคะ นั่นคือหมูกระทะ
โอ้ยพี่โต
อากาศเย็นๆทานหมูกระทะบนภูกระดึง คือเลิศที่สุดแล้ว ไปได้เหรอ ไม่พอแล้ว โอ้ยตอนนี้เรามีน้องกวางนะคะ น่ารักมาก